เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนิวส์ บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ล้ำค่าประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณภาพชีวิต
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอให้กับ อ่า ดอกไม้ที่หน้าพระบรมฉายา สร้างขึ้นด้วยรากฐานของชาวบ้านเอง นะครับและ กันทั้งหมดแปดรูปด้วยกันนะครับ ซึ่ง
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ